สวัสดีครับ สาระดีในคลิปนี้พาทุกท่านมาชม ต้นเสน่ห์จันทร์ขาว สุดยอดไม้มงคลด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พามาชม บรรยากาศยามค่ำคืนกับ ไม้มงคลที่ถือว่า หายากอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ กับกระแสในช่วงนี้ที่ถือว่า ความนิยมกำลังดีเลยนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นไม้ที่โชว์ใบสวยงามนะครับ มีเส้นกลางใบสีขาวรวมไปถึงก้านใบก็เป็นสีขาวก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ ลักษณะใบของเขานะครับพื้นใบส่วนใหญ่เป็นสีเขียวนะครับ รูปใบเป็นรูปหัวใจสวยงามนะครับ เป็นไม้ที่ชอบอยู่ในร่มรำไรนะครับ ดินที่ใช้ปลูกเป็นดินที่มีส่วนผสมของอินทรีย์วัตถุสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นใบก้ามปูที่ผ่านการหมักด้วยจุลินทรีย์ นำมาผสมกับ ขุยมะพร้าว ก็สามารถที่จะปลูกเลี้ยงดูแลได้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อควรระวังนะครับควร ระวังในเรื่องของ ความชื้น ในกระถางปลูกนะครับ ควรจะเป็นดินที่สามารถ ระบายน้ำได้ดีนะครับก็มีวิธีการในการดูแลนะครับก็คือใช้ ถ่านหุงต้มนะครับไปรองพื้น ก้นกระถางก่อนนะครับแล้วก็มีขุยมะพร้าวสับนะครับ จะช่วย รักษาความชื้นนะครับก่อนนำมาใช้ก็ควรที่จะแช่น้ำไว้ 2-3 คืนนะครับ รองก้นกระถางนะครับแล้วจากนั้น ดินที่ใช้ปลูกก็นิยมเป็นดินที่มีส่วนผสมของใบก้ามปู แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับ ก็จะทำให้ ระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วก็ ต้นเสน่ห์จันทร์นั้นก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับ ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของไม้ ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับ ตรงใบนะครับมีความสวยงามเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับ สำหรับการดูแลใส่ปุ๋ยนะครับก็ 2-3 เดือนครั้งนะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่า ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะครับ ก็สามารถ ใส่เติมเข้าไปได้นะครับ ถ้าต้องการให้เกิดทรงพุ่มที่ ใหญ่ขึ้นก็ขยายกระถางนะครับ จาก 6 เป็น 8 จาก 8 เป็น 10 ลักษณะนี้นะครับ ก็จะ ได้เห็นความสวยงามของเขานะครับ โชว์ใบและก้านที่สวยงามนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นไม้ที่ ถูกนำมาผสมในการทำวัตถุมงคลนะครับ อย่างเช่นพระเครื่องต่างๆ พระผงต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่มีความเป็นมงคลนะครับ และในปัจจุบันก็นิยมที่จะนำมาปลูกเลี้ยง เพื่อช่วยในเรื่องของ ทำการค้านะครับ เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ในอดีตก็ถือว่าเป็นไม้ที่ โดดเด่นในเรื่องของความเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ คนรักคนหลงนะครับ ก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายากในปัจจุบันนะครับ ราคาก็ อยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับ ประกอบกับในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีกระแสในเรื่องของ ไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ หลายท่านเองก็กำลัง หามาสะสมนะครับ มีไว้ในครอบครองนะครับ เป็นไม้ที่มีทรงพุ่มสวยงาม มีความเป็นมงคลนะครับ ก็นิยมกันมาปลูก บริเวณ บ้านหรือว่าร้านต่างๆนะครับ เพื่อเสริมในเรื่องของความเป็น สิริมงคล เสริมในเรื่องของการค้าขายตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เขาก็เพิ่งได้รับน้ำฝนเมื่อ 2-3 วันนะครับ ทำให้ แตกใบใหม่นะครับ นี่คือความ มหัศจรรย์ทางธรรมชาติครับ น้ำฝน ก็กระตุ้นนะครับให้พืช ต่างๆนี้ แตกใบแตกรากออกเป็นอย่างดีนะครับ ชมลักษณะ กระถางปลูกตรงนี้ครับ ก็จะสังเกตว่ามี ปุ๋ยละลายช้านะครับ แล้วก็มี กระถางปลูกก็จะเต็มไปด้วย ขุยมะพร้าวสับ นี่ครับ ช่วยรักษาความชื้นแล้วก็ ระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่น่าจับตาแล้วก็น่าสะสมมากนะครับสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ การขยายพันธุ์ ก็นิยมใช้วิธีการแยกกอนะครับ สำหรับต้นนี้เองผมก็ได้รับมา 3 เดือนกว่าๆนะครับ ก็รอที่จะ ให้เขานั้นแตกหน่อแตกกอออกมานะครับ เพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ